ตอนนี้ผมอยู่ที่ศูนย์สมองและระบบประสาทโรงพยาบาลกรุงเทพอินเตอร์เนชั่นแนลมาปรึกษาคุณหมอเรื่องเกี่ยวกับสมองโดยเฉพาะโรค STROKE ซึ่งในวัยทำงาน ห้าสิบเจ็ด ปีของผมเนี่ยเนื่องจากว่าต้องมีการคิดวิเคราะห์การทำงานอยู่ตลอดเวลา ดังนั้นความเสี่ยงในเรื่องของความเครียดทำให้เกิดโรคนี้จึงเกิดได้ ขึ้นอย่างมากเลยในหมู่ผู้บริหารและก็วัยทำงาน วันนี้ ผมจึงเลือกที่จะมาปรึกษาแพทย์ผู้ชำนาญการด้านระบบประสาทและสมองของโรงพยาบาลกรุงเทพอินเตอร์เนชั่นแนล เพราะผมมีความเชื่อมั่นด้านเทคโนโลยีและความเชี่ยวชาญของแพทย์ที่นี่ ไปกันเลยครับ วันนี้ผมรู้สึกตื่นเต้นมากเลยครับ นี่เป็นครั้งแรกในชีวิตเลยนะครับ ที่จะได้มาตรวจรังสีวินิจฉัย หรือว่าเครื่อง เอ็ม อาร์ ไอ ซึ่งมีประสิทธิภาพในการตรวจวัดสมองสแกนตีบแตกตัน มาดูกันนะครับว่าผลจะออกมาเป็นอย่างไร มันไม่น่ากลัวอย่างที่คิด สวัสดีครับคุณหมอครับ
สวัสดีครับ
ครับ
วันนี้ผมจะมาบอกผลนะครับการตรวจสุขภาพสมองแล้วก็ความเสี่ยงของการเกิดหลอดเลือดสมองของคุณพัสวีวันนี้นะครับ
ครับ
ผลการตรวจสแกนสมองดูแล้วนะครับเนื้อสมองปกติดีนะครับ
ครับ
ไม่มีหลอดเลือดสมองตีบอุดตันในสมองนะครับ
ครับ
นะโดยรวมดูดีเลยนะครับแต่จะมีปัญหาจากผลเลือดนิดหน่อยนะครับ
อืม อ๋อ
พบว่าผลเลือดเนี่ยมีปริมาณคอเลสเตอรอลในเลือดเนี่ยสูงนิดหน่อยไม่มากนะครับ
อ๋อ
ครับแต่ยังไงก็ตามเดี๋ยวเราไปคุยกันด้านนอกดีกว่านะครับให้มัน
ครับ ครับครับ
relax สบายๆกว่านี้สักนิดนึง
ได้ครับ
นะครับ
โอเคมานั่งอย่างนี้ค่อยสบายขึ้นเยอะเลยครับคุณหมอ
<laughs> ครับ
แล้วคุณหมอครับจะถามคุณหมอว่าไอ้ STROKE หรือหลอดเลือดสมองเนี่ยมันเกิดจากอะไรแล้วสาเหตุอะไรบ้างที่มันทำให้เกิดโรคเนี่ยครับ
โรคหลอดเลือดสมองนะครับจริงๆเราแบ่งเป็นสองแบบแบบหนึ่งก็คือเป็นโรคหลอดเลือดสมองตีบหรืออุดตันอีกอันนี้ก็คือเป็นโรคเส้นเลือดสมองแตกนะครับแต่ส่วนใหญ่ที่เราเจอกันบ่อยๆก็คือโรคหลอดเลือดสมองตีบมากกว่า
อืม
นะครับโรคของหลอดเลือดสมองตีบนะฮะเกิดจากการแข็งตัวการตีบตันของผนังหลอดเลือดในสมองนะครับทำให้มีการอุดตันของเส้นเลือดเกิดขึ้นและทำให้เกิดโรคนี้เกิดขึ้น อีกอันนึงก็อาจจะเกิดจากการเกิดลิ่มเลือดในห้องหัวใจ
อืม
แล้วมันก็ลอยขึ้นไปไปอุดตันของหลอดเลือดสมองสาเหตุของการเกิดหลอดเลือดสมองแตกส่วนใหญ่ก็อาจจะเกิดจากหนึ่งกรรมพันธุ์ก็ได้
อุดตัน
มีภาวะของเส้นเลือดในสมองผิดปกติมีการโป่งพองของเส้นเลือดในสมองและทำให้เกิดการแตกเกิดขึ้นหรือไม่อีกอันนึงอาจจะเกิดจากคนไข้ที่เป็นโรคความดันโลหิตสูงแล้วก็คุมด้วยยาไม่ได้หรือว่าขาดการรับประทานยาทำให้ความดันในสมองมันความดันสูงขึ้นและทำให้เกิดเส้นเลือดในสมองมันเลยแตก
คุณหมอครับ ผมเป็นคนที่ดูแลสุขภาพตัวเองมาตลอด แล้วก็ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอด้วย อย่างผมเนี่ยมีโอกาสที่จะเกิดโรคต่างๆเหล่านี้ไหมครับ
อ๋อก็มีโอกาสเกิดได้ในทุกๆคนนะครับแม้จะเราเป็นคนออกกำลังกายคนแข็งแรงดีมาโดยตลอดแต่ว่ามีปัจจัยอื่นๆร่วมด้วยนะครับเช่นบางคนมีภาวะความดันโลหิตสูงมีคอเลสเตอรอลในเลือดสูง ขาดการออกกำลังกายรับประทานอาหารที่ผิดนะครับหรือว่าสูบบุหรี่ นะครับโดยปัจจุบันนี้อาจจะมีสเตรสความเครียดอดนอนพักผ่อนน้อยใช่ครับโรคนอนกรนอะไรหลายอย่างครับเป็นปัจจัยเสี่ยงทั้งนั้นเลยของการเกิดหลอดเลือดสมองตีบ
เข้ามาด้วย เท่าที่ทราบเนี่ยนะครับโรคหลอดเลือดสมองเนี่ยมันจะเกิดขึ้นกับคนที่มีอายุเยอะๆ แล้วคนที่อายุน้อยๆอะครับ มันมีโอกาสเกิดขึ้นได้ไหมครับคุณหมอ
เกิดขึ้นได้ครับเกิดขึ้นได้แน่นอนนะครับยกยกตัวอย่างเช่นบางคนมีโรคหัวใจมีลิ้นหัวใจผิดปกติตั้งแต่กำเนิดบางคนก็ทำให้เกิดลิ่มเลือดในห้องหัวใจแล้วก็เกิดรอยเข้าไปอุดหลอดเลือดสมองก็ได้ซึ่งปัจจุบันเนี่ยพบได้บ่อยในคนอายุน้อยๆคนไข้ที่ผมเคยเจอบางท่านก็อายุแค่สักสามสิบเนี่ยก็เริ่มมีปัญหากันแล้วครับ
โอ้แสดงว่ามันไม่จำกัดวัยเลยใช่ไหมครับไอ้โรคเนี้ย
ใช่ครับใช่ครับมีได้
เกิดเกิดขึ้นได้ทุกวัยเลย
ใช่ครับ
แล้วอาการเตือนของโรคหลอดเลือดสมองหรือ stroke เนี่ยมันมีอะไรบ้างครับคุณหมอ
อาการเตือนของผู้ป่วยที่มาด้วยอาการที่สงสัยว่าเป็นกลุ่มหลอดเลือดสมองนะครับอาจจะเริ่มจากบางคนอาจจะมีอาการวิงเวียนเดินเซนะครับทรงตัวไม่ได้บางคนอาจจะมาด้วยอาการมองเห็นภาพผิดปกติมองเห็นภาพซ้อนนะครับหรือบางคนอาจจะมีอาการของใบหน้าครึ่งซีกเบี้ยวนะครับปากเบี้ยวมุมปากตกนะครับหรือบางคนอาจจะมาด้วยอาการแขนขาครึ่งซีกมีอาการอ่อนแรงหรือมีอาการชาบางคนอาจจะมาด้วยอาการพูดที่ผิดปกติได้มีการพูดไม่ชัดพูดตะกุกตะกักไม่เป็นคำดังนั้นเนี่ยผมแนะนำเลยว่าถ้ามีอาการดังต่อไปนี้ทั้งหมดที่พูดมาเมื่อกี้เนี่ยฮะให้รีบมาโรงพยาบาลให้เร็วที่สุดการมาโรงพยาบาลเร็วที่สุดเนี่ยมันก็จะช่วยในการรักษาช่วยในการที่จะให้อาการของไข้ได้ดีขึ้น
แล้วการรักษาโรคหลอดเลือดสมองเพื่อป้องกันการพิการเป็นอัมพาตเนี่ยจะมีวิธีการยังไงบ้างครับคุณหมอ
ครับ ครับก็อย่างที่ผมได้พูดไปสักครู่นะครับว่าถ้าคนไข้มีอาการผิดปกติทางระบบสมองที่เราสงสัยว่าเป็นกลุ่มของหลอดเลือดสมองผิดปกติหรืออุดตันนะครับก็ให้รีบมาโรงพยาบาลให้เร็วที่สุดนะครับเรามี
อืม
golden period อยู่ที่ประมาณ สี่จุดห้า ชั่วโมง
อืม
ในกลุ่มคนไข้ที่มีโรคของหลอดเลือดสมองตีบอุดตันนะครับเวลานี้เป็นเวลาทองเลยสำหรับคนไข้นะครับเมื่อมาถึงโรงพยาบาลถ้าได้รับการตรวจวินิจฉัย
อืม
แล้วว่าเป็นหลอดเลือดสมองอุดตันจริงๆนะครับแล้วก็มาในระยะเวลา สี่จุดห้า ชั่วโมงเราจะมีการรักษาโดยการให้ยาละลายลิ่มเลือดนะครับให้ทางหลอดเลือดดำนะครับแล้วก็ไปละลายลิ่มเลือดที่อุดตันอยู่ในสมองอาการคนไข้ก็จะหายเร็วกว่าปกติแล้วก็จะดีขึ้นนะครับ
ครับ อืม อืม
แต่ในกลุ่มคนไข้ที่มาหลังจาก สี่จุดห้า ชั่วโมงไปแล้วเราก็ยังพอมีเวลาเหลือนิดหน่อยนะครับเราขึ้นกับอาการคนไข้ด้วยเราจะมีการรักษาโดยวิธีการใช้ขดลวดเข้าไปดูดหรือก็ไปเอาลิ่มเลือดที่อุดตันในสมองออกมาได้ในบางราย
อืม อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคนไข้ได้มาโรงพยาบาลได้เร็วที่สุดเท่าไหร่ยิ่งดีนะครับอาการคนไข้ก็จะหายหรือไม่ก็อาการพิการหรือการเสียชีวิตก็จะลดลงครับ
อืม อืม ครับ แล้วคนทั่วไปเนี่ยจะรู้ได้ยังไงล่ะครับ ในการที่จะต้องมาตรวจสุขภาพโรคหลอดเลือดสมองเนี่ยครับ
จริงๆแล้วเนี่ยครับก็ถ้าคนไข้มีโรคประจำตัวนะครับเช่นความดันโลหิตสูงไขมันในเลือดสูงเบาหวานก็แนะนำว่าควรจะต้องมาตรวจเกี่ยวกับสมองสักครั้งหนึ่งนะครับนะเพื่อดูว่าหลอดเลือดสมองตอนนี้ของเราเป็นยังไงบ้างแต่จริงๆแล้วเนี่ยครับเราก็แนะนำว่าคุณแม้จะไม่มีอาการอะไรเลยก็ตามนะครับก็แนะนำว่าควรจะมาตรวจสุขภาพสมองสักครั้งหนึ่งนะครับโดยที่ผู้หญิงก็อายุเกินสี่สิบหรือผู้ชายจะห้าสิบปีขึ้นไปก็ควรจะต้องมาตรวจสักครั้งหนึ่งนะครับนอกจากการตรวจทางโรคหลอดเลือดสมองแล้วนะครับการตรวจสมองเรายังดูอย่างอื่นได้ด้วยนะฮะเช่นพวกกลุ่มคนไข้ที่เราสงสัยว่ามีความจำถดถอยเป็นโรคอัลไซเมอร์ในอนาคตหรือเปล่าหรือกลุ่มคนไข้ที่มีอาการปวดหัวเรื้อรังกลัวจะเป็นเนื้องอกในสมองเราก็สามารถทำการตรวจได้เหมือนกันครับ
เออคุณหมอครับ อย่างนั้นแล้ววิธีการป้องกันหรือวิธีการลดความเสี่ยงโรคหลอดเลือดสมองเนี่ยมันจะมีวิธีการยังไงบ้างครับ
ครับ ในกลุ่มคนไข้ที่มีปัจจัยเสี่ยงของการเกิดหลอดเลือดสมองนะครับเช่นเป็นโรคประจำตัวมีความดันโลหิตสูงไขมันในเลือดสูงเบาหวานนะครับก็แนะนำว่าควรพบแพทย์ตามนัดนะครับแล้วก็รับทานยาตามตามสั่งของแพทย์อย่างสม่ำเสมอนะครับแล้วก็งดปัจจัยเสี่ยงอย่างอื่นงดการสูบบุหรี่นะครับออกกำลังกายสม่ำเสมอแล้วก็ควบคุมอาหารแล้วก็นอกจากนี้แล้วเนี่ยเราก็สามารถที่จะมาตรวจพิเศษเพิ่มเติมได้ถ้าคนไข้กลุ่มนั้นหรือว่าเราเองมีความรู้สึกว่าเรามีความผิดปกติเกิดขึ้นกับร่างกายเรา
ครับ อืม ครับ ครับ
มีอาการผิดปกติที่สงสัยว่าเป็นโรคของหลอดเลือดสมองก็ควรมาพบแพทย์อย่างรีบด่วนอย่าทิ้งไว้
อืม อืมครับ
นะครับ
ครับ
ก็ลดปัจจัยเสี่ยงของการเกิดหลอดเลือดสมองตีบได้ครับ
ครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณคุณหมอมากเลยนะครับ ที่ได้ทั้งความรู้แล้วก็แนวทางป้องกันในการป้องกันโรคหลอดเลือดสมองในวันนี้ครับขอบคุณคุณหมอมากครับ
ครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ